ลอยมาเลยครับ ตอนนี้สี่แยกเซ็นเตอร์มาใช้บริการคนละครึ่งนะครับ โครงการจากรัฐบาลครับ มีสินค้าหลากหลายครับ วันนี้มาเอาอะไรเอาอะไรครับ
ข้าวสารครับ
ข้าวสารคัดพิเศษ นี่ข้าวหอมมะลิ ตราชมพู่ก็มี ชมพู่หยกก็มี นี่ ของหลากหลายครับ วันนี้รอบที่แล้วมา ยังไม่ขึ้นราคา ห้าร้อยแปดสิบ รอบนี้มาช้า หกร้อยยี่สิบบาทครับ
เอานี่ดีกว่า ปลากระเช้าเขียว
น้องออยมา มาสองสองรอบแล้วครับ รอบนี้รอบที่สาม ข้าวไอยรา สี่ร้อยแปดสิบบาท
เคยกินอยู่นะข้าวเหลือง
เอาตากระเช้าเขียว นี่ครับ จัสมิน จัสมินก็ถูกหน่อย นี่ มีของเป็นร้านส่ง ร้านค้าส่ง สี่แยกมาโป่งครับ เดี๋ยว ใครที่ยังเหลือคนละครึ่งมาใช้บริการได้เลยครับ